ตะกร้อคู่เอกนะครับ ในวันนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นทีมงานรังสิตนะครับ ยศและน้องบอลน้อยนะครับรังสิตนะครับ ฝั่งนู้นเป็นพญาตะกร้อวิทย์บ้านเอื้อนะครับ กับลูกชายนะครับก้อง บ้านเอื้อนะครับ พญาสู้นะครับ ลูกน้องลูกน้องบุกเป็นพันแล้วลูกพี่โอ้โหต้องสองร้อยยังไง เออลูกพี่ต้องบุกก่อน ลากเองครับก้องครับ เหยียบออกครับโอ้โหครับ ความ ศูนย์ต่อหนึ่งครับน้องยศได้เสิร์ฟครับ กล้องเปิด ลูกเดียวเข้าไป เอามงดีครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ ยศเปิด ยกเข้าไป เอาลากเองครับ เตะดีครับก้องครับ ยศเปิดขึ้นไปครับไหลเข้าไปครับ บอลน้อยลังสิตเตะดีครับ ฝั่งนี้เป็นทีมงานรังสิตนะครับ ยศและบอลน้อยนะครับฝั่งนู้นเป็นทีมงานบ้านเอื้อนะครับวิทย์บ้านเอื้อจับคู่กับลูกชายนะครับก้องบ้านเอื้อนะครับ สองต่อศูนย์ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ บอลเปิดครับยศไหลเข้าไป ศูนย์ต่อสองครับ ยศได้เสิร์ฟครับ ศูนย์ต่อสองครับ กองเปิด ยกมาครับ เตะดีครับกล้องครับ แก้วนี่ไหน แก้วไอ้นั่นเอาทิ้งเลย หมดยัง ยังหมด เตะดีครับน้องบอลน้อยครับ สองต่อศูนย์ครับพญาตะกร้อได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ สองต่อศูนย์ครับวิทย์บ้านเดียวได้เสิร์ฟครับ สองต่อหนึ่งครับวิทย์บ้านเดียวได้เสิร์ฟครับ เตะไม่ข้ามครับบอลน้อยครับ ใช่ใช่เลย สามต่อหนึ่งครับ เอาติดเกี่ยวครับ เหยียบดีครับกล้องครับเดินนำไปสี่ต่อหนึ่งครับ มั่นใจมากนะครับพญาตะกร้อครับ action เยอะมากครับ จะนำสี่ต่อหนึ่งครับ
เฮ้ยทหารทำไมทำเหลี่ยมใสอย่างนี้อ่ะ
เตะไม่ข้ามครับบอลน้อยครับ ลมพัดนะครับเตะยากนะครับลมพัดหนี
แบงค์แบงค์ไม่เตะไหมเนี่ย ไม่ใส่รองเท้าหรอ
ไม่เป็นไรใส่ตอนแต้มเก้า ไม่บอลไม่ยืด
นั่งคู่กันพอดีเลย นั่งคู่กันเลยเลยครับ
เกมสิบเกมสิบเกมสิบ เกมสิบ
เก็บเข่าเลย
หาหาหนึ่ง
พี่โดมเด็กเกมแล้วดิ
ห้าต่อหนึ่งนะครับพญาตะกร้อได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ คู่นี้เตะกันเก็บเตะกันที่เกมสิบนะครับ
โอ้คุยอะไรเนี่ยวิทย์
นำอยู่ห้าต่อหนึ่งนะครับ พญาตะกร้อและลูกชายก้องบ้านเอื้อครับ
สองพันไปเลย เจอแรง
ต้องถามเขาอ่ะว่าเขาเตะเท่าไหร่
เตะพันสองอยู่แล้ว นกนกเตะสองพันหรอ
เตะดีครับทั้งบอลน้อยรังสิตครับ หนึ่งต่อห้าครับ
สามเต็มรวดอ่ะ แรงนะ
หนึ่งต่อห้าครับ กล้องเปิด ยก เตะไม่ข้ามครับ ไล่มาเป็นสองต่อห้าครับ เตะดีครับน้องก้องครับ ห้าต่อสองครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ แต้มนำอยู่ห้าต่อสองนะครับพญาบ้านเอื้อและก้องนะครับ ห้าต่อสองครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟ สองต่อห้าครับยศลังสิตได้เสิร์ฟครับ ห้าต่อสองครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ
บางที พอได้แล้ว
สองต่อห้าครับยศลังสิตได้เสิร์ฟครับ ก้องเปิดหัว ไหลเข้าไป มองดีครับน้องก้องครับ เอาเตะไม่ข้ามนะครับน้องบอลน้อยลังสิตครับ คะแนนเป็นหกต่อสองครับวิทย์บ้านเอื้อและน้องก้องครับ หกต่อสองครับ
มันอยู่ที่หนุ่มบางทีคนเดียวแล้ว ดูดิยังไม่ลุกเลยเนี่ย ไปเล่นเยอะ
เอาลูกนั่งบนเลยเหรอ
กินกินจนหลับไป
มาดูกันไปแบบนี้ บ้า
หกต่อสองครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ
บ้านนั่งบ้านนั่งบนเลยเหรอ บ้านนั่ง
เตะดีครับน้องบอลน้อยรังสิตครับ
เอาถือว่าครั้งนี้ร้อยหนึ่งอ่ะ ไอ้ถือว่า
แต้มนำอยู่หกต่อสองนะครับเตะกันที่เกมสิบนะครับคู่นี้ครับ หกสองครับ
เก่งเก่งกว่ามึงอีกว่ะ เก่งกว่ามึงอีกว่ะ อามอามทักเขียนยอดเอาอีกว่าแก้วล่ะ อามทักเขียนยอดแก้วอีกว่า
หกต่อสองครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เตะดีครับน้องบอลน้อยรังสิตครับ
เสือบนเก่งกว่าเดิม
หลบไม่ทันนะครับตรงนี้ครับน้องบอลน้อยครับ
ใส่พื้นเกี่ยวเลยบ่ เอาขนาดกันเลยเหรอ หมดไรวะ เตะอะไรพูดต่อไปเราอ่ะ ใช่ไหมเองก็เตะแล้วลูกให้เขาใส่ราคาเลยเอาพี่ไปด้วยร้อยหนึ่งนะ ว่าไง ก็พี่ไปด้วยร้อยหนึ่งไง
เตะดีครับน้องบอลน้อยครับ
ว่าไง ได้ได้หรือไม่ได้หรือพยักหน้า เอาอีกแล้ว
เตะเฉยที่ผมเตะเฉย
ลง ลง
ไม่ใช่ตังค์หนู
ลงไอ้ลอยดึงเด้อ เอานะแผลต่อไปเนี่ย วางแผล ใกล้เกมแล้ว ลงไอ้ลอยดึงเนี่ย เออมันเกมแล้ว ไม่พี่ไม่เอาหรอกพี่เอาเบียร์ขวดเดียวพอ โอเคได้กันได้เบียร์ขวดนึงนะพี่ไม่เล่นด้วยนะแต่ได้เบียร์เอาแต่ได้เบียร์ขวดนึงไง
จะบอกจะบอก
เราไม่เล่นนะไม่เล่นน้ำแต่ได้เบียร์ขวดนึงไง ห้าห้าสิบไปเลย เส้นเดียว บอกแล้ว
เตะดีครับน้องก้องครับ
บอกเลยนะ ไปเดี๋ยว วางไหน
มันอยู่ในสายเลือด
ไอ้พี่เบียร์ขวดหนึ่งนะ ได้ ถ้าแพ้น้องก็จ่ายขวดหนึ่งเหมือนเดิม พี่มีแต่กินกับจาวอ่ะ พี่มีแต่กินกับกิน โอเคไหม โอเค ฮะโหดร้ายว่ะ แผนนี้พี่ชอบมากเลยพี่ทันพี่เนี่ย ข้าราชการมันเขาเว้นเรายิบหาย
เตะดีครับน้องก้องครับ
มันนั่งของเอีย เฮ้ยพี่หมูจอมขึ้นบอกเลย
เอาครับ หกต่อสองครับ
ว่าไงนี่ ลบลบลบ ลบ ลบชนะแพ้แต่ชนะจะแพ้เบียร์ขวดหนึ่ง เอาสิเอาสิถ้าตัวชนะเบียร์สองขวดถ้าแพ้เบียร์ขวดหนึ่งกินด้วยกันนะ
คิดยากเลย
ไอ้ยกินยากกว่านั้น ว่าไง หันหน้าหันหลังหนีแล้วนะคิดยากเลยนะ
สูบก็ได้สูบไม่ได้สโลว์เลย
เอาอีกแล้ว บอกเราไม่หากี่บาทขายน้ำโทนะ ได้เวลา
เสียอะไรอยู่เสียอยู่ประมาณเจ็ดร้อย
โอ้ยล้างพอดีเลย ร้อยตลอด บอกซีเจหาซุปเปอร์จนเงาฮ้อนอ่ะ ซุปเปอร์จนนอนจนแบบเงาอ่ะ ขาแม่
สองต่อหกครับ
กี่ไงก็ขาไง
ปิดเปิดหัว ไหลเข้าไป เตะดีครับน้องก้องครับ
ถ้าลูกถ้าลูกเสือพระมุงกดแน่
หกต่อสองครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เอาครับเปิดไม่ออกครับลูกนี้ครับ เออนี่ครับ
ได้ว่าดีเบียร์คนนึงเนี่ย ฮะสโมสรตำรวจได้ว่าเบียร์คนนึงเนี่ย ขวดนึง ให้ให้พี่ขวดนึงให้น้าขวดนึงใช่ไหม ได้พี่รอ
เจ็ดต่อสองครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ สองต่อเจ็ดครับ action เยอะ action เยอะมากนะครับพญาตะกร้อครับ แต่ก็ดีนะครับเป็นความมั่นใจของพญานะครับทำกระตุ้นตัวเองนะครับ เอฟ ซี วิทย์ก้องครับน่าจะดีครับแต้มตามนำอยู่ห่างครับ เจ็ดต่อสองครับเตะกันที่เกมสิบนะครับคู่นี้ครับ โอ้ไล่สายครับยังอยู่ครับ อย่าหมายครับน้องบอลครับ <laughs>
ห้องยังเจ้าห้องยัง
แต่ก็ยังไม่ตกพื้นนะครับฝั่งนี้ดีใจแล้วครับ โอ้โหมั่นใจในลูกเสิร์ฟของตัวเองนะครับ
ร้องทำไมนักเรียนร้องทำไม
มั่นใจในลูกเสิร์ฟของตัวเองมากครับลูกยังไม่ลงพื้นนะครับดีใจนะครับ โอ้
บอกมึงกูก็นึกว่าสายธรรมะไอ้เหี้ยเดินสายกลางอย่างเดียวเลย
สองต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟบอกครับยศ
เมื่อกี้เดินสายกลางอีกต้องไปไม่สองตัวเก็บหาแต้มไอ้สามแต้มเก็บ ไอ้เหี้ยรอบไหนเนี่ย
เจ็ดต่อสองครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ
นี่มาไหน
เอาเตะไม่ข้ามครับน้องบอลน้อยรังสิตครับ
ไหนไหน
ถึงน้ำเป็นแปดต่อสองครับ วิทย์บ้านเอื้อและน้องก้องครับ
ไปไหน เนี่ยมึงมึงกูเขาสามต่อ กูเขาสามเกียร์เลย
แปดต่อสองครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ โอ้โหครับเสิร์ฟดีครับหลอกหยอดครับ ขึ้นแท่นเรียบร้อยครับเก้าต่อสองครับ สองต่อเก้าครับยศได้เสิร์ฟครับ เตะดีครับ น้องก้องบัน เก้าต่อสองครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เอาครับเกมไปเลยครับลูกเสิร์ฟท็อปครับโอ้โหครับ
อันนี้เสิร์ฟเสิร์ฟแปรเสิร์ฟฟรีครับ
แปรท็อปครับผม
แปรท็อป
อืม เอาครับไปแล้ววิทย์บ้านเอื้อและน้องก้องเอาชนะไปได้นะครับผม